สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อีกมื้อหนึ่งเนาะ มา มื้อนี้ทอดปลาพี่น้อง แม่ลาวหมักไว้แล้วล่ะ ก็เลยมาทอด ทอดปลา ทอดปลา ทอดปลาสลิดพี่น้อง เอ้ย ปลากระเดิด หลังจากที่ ปลากระเดิดนางฟ้า อ๋อ ปลากระเดิดนางฟ้าแม่ลาวว่า หลังจากที่หมักแล้วเราก็มาทอด ทอดเสร็จแล้วก็สิได้หน้าตาประมาณนี้แหละพี่น้อง กรอบๆ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง เดี๋ยวเราจะพลิกกัน โอ้ แต่ว่ามันกระเด็นมันน้ำเนาะ เนี่ย เอาพลิกไว้ให้มันกรอบๆ ไปเบิ่งแม่ลาวคั่วปลา ปลามันเต้นออกจากหลุมที่พ่อกับแม่ขอดแถวนั้นไหมพี่น้อง เต้นออกจากหลุม ก็เลยแบบ เห็นแต่หางสั้น น้องบีออกไปนามื้อเช้า เห็นแต่พ่อลาวกำลังเก็บ เลยเอาถุงไปใส่ ปลาค่อ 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 มื้อนี้คลิปนี้ก็สิมาบอกบุญพี่น้อง ผู้ใดที่อยากร่วมทำกำแพงวัดหมู่บ้านน้องบี พี่น้องก็ติดต่อเข้ามา หรือว่าติดต่อไปทางเพจไอ้วัดบ้านป่าขีก็ได้พี่น้อง เพิ่นหาทุนสมทบเฮ็ดกำแพง เพิ่นอยากเฮ็ดให้มันแล้วอะนะ แม่น สานต่อเจ้าอาวาส พระเพิ่นก็ได้โพสต์ลง เดี๋ยวผู้ใดอยากเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ เดี๋ยวน้องบีส่งให้ แต่ว่าผู้ใดคันอยากอันนี้ก็ติดต่อตรงโดยที่ทางวัดเพจของเพิ่นก็ได้เนาะ เพิ่นสิมีเพจของวัดบ้านป่าขีอยู่พี่น้อง เฮาก็เสิร์ชพิมพ์เข้าไปก็ได้ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญเฮ็ดกำแพงนำเพิ่นเนาะ สิปักหมุด ปักหมุดก็เป็นวัดป่าบ้านป่าขีเด้อพี่น้อง ปอปลาไม้เอก สระอา แล้วก็ขอไข่สระอีเด้อ วัดบ้านป่าขีพี่น้อง ผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็เสิร์ชเข้าไปอยู่ในของวัดเพิ่นก็ได้ หรือว่าผู้ใดสิ แต่ว่าน้องบีบ่ได้มีนั่นดอกพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นประกาศแหม เพิ่นให้ซอยกันน่ะนะ เพิ่นให้แชร์ซอยกัน เพิ่นอยากเฮ็ดให้มันแล้ว สานต่อเจ้าอาวาสผู้เก่าเพิ่นที่เพิ่นได้มรณภาพไปอะนะ เพิ่นก็อยากสานให้มันแล้วว่าซั่น เพิ่นเลยโพสต์ลง แม่น อยู่ฝั่งทางนี้ล่ะ เขาเจ้าตอนนี้เพิ่นก็กำลังก่อสร้างอยู่ เพิ่นอยากเฮ็ดให้มันแล้ว แม่น เดี๋ยวน้องบีสิพาย่างไปเบิ่งดอก เดี๋ยวให้เพิ่นอันนั้นซะก่อน โอ้ หมอลืม เพิ่นกำลังเฮ็ด เพิ่นประกาศลงอะนะ มื้อเช้านี้ บัดนี้เขาไปเห็นพอดี เพิ่นเลยว่าซอยแชร์ซอยกันแหน่เด้อ ว่าซั่น ปิดแก๊สก่อน ฮะ นี่ทอดเสร็จแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวน้องบีสิพาขี่ไปเบิ่งพี่น้องหม่องเพิ่นเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเฮากะไปสอบถามกับหลวงปู่เพิ่น เพิ่นกะน่าจะอยู่อยู่ดอกเนาะ เพิ่นน่าจะอยู่ครบซุคน นี่พี่น้อง ที่เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ น้องบีว่าสิมาให้มาทันปู่เพิ่น สงสัยเพิ่นสิเข้าไปในวัดแล้ว เพิ่นกำลังเฮ็ด ผู้ใดอยากจะร่วมสมทบทุนกะเสิร์ชเข้าไปในเพจของเพิ่นนั่นล่ะ เดี๋ยวน้องบีแชร์ลงไว้ให้ เพราะว่าเพิ่นได้โพสต์มื้อเช้านี้ เฮ็ดซอยกันให้มันแล้วนะพี่น้อง ไผอยากร่วมบริจาคเฮ็ดนำเพิ่น นี่ เป็นวัดของหมู่บ้าน เพิ่นก็พากันเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ พอได้ทุนได้หยังมาเพิ่นก็สิค่อยเฮ็ดต่อเติมไปเรื่อยๆ นะ ศาลจากเพิ่นที่เจ้าอาวาสผู้เก่าเพิ่นได้เสียไปพี่น้อง เนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะ หรือว่าไผคอมเมนต์เข้ามาก็ได้ เดี๋ยวน้องบีสิขึ้นไอ้เฟซเพิ่นไว้ให้ ของหลวงปู่เพิ่น ที่เพิ่นได้ประกาศลงอะนะ เดี๋ยวน้องบีสิแชร์เข้าไว้ให้เนาะ ผู้ใดที่อยากเห็น แล้วก็ไผอยากสมทบทุนก็ทักเฟซเพิ่นโดยตรงก็ได้พี่น้อง แฮ่งคอมเมนต์เข้ามาถามน้องบีก็ได้เนาะ สำหรับมื้อนี้ ไป มื้อนี้มาบอกบุญ ก็ล่ำลาไปก่อนเนาะ ก็สวัสดีจ้าพี่น้อง